สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีกันช่วงสายๆนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้มาเยี่ยมนะคะ คุณตากับคุณยายนะคะ นี่นะคะ คุณยายเจ้าของช้างนะคะ ก็อยู่ที่นี่นะคะ อยู่ที่นี่มีช้างกี่เชือกคะคุณยาย อยู่ที่นี่มีช้าง
สวัสดีค่ะ มีช้างสองเชือกค่ะ
มีช้างสองเชือกนะคะ ก็เป็นช้างตกงานนะคะ อยู่ที่พัทยานะคะ อยู่ที่นี่ก็เรียกว่า
ปราสาท
ปราสาทสัจธรรมนะคะ นี่นะคะ เชือกนี้ชื่ออะไรคะคุณยาย
ชื่อบุญมีแม่บุญมีค่ะ
ชื่ อคุณแม่บุญมีนะคะ
ค่ะ
เชือกนั้นก็ชื่อ
ถุงเงิน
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 ถุงเงินนะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณรอบๆนะคะ ที่อยู่นะคะ ก็ดู ก็เป็นช้างตกงานนะคะ ตกงานมานานแล้วใช่ไหมคะคุณยาย
ตั้งแต่เมษาปีที่แล้วค่ะ
ก็ตั้งแต่เมษาปีที่แล้วก็เกือบ1 ปี
ค่ะ เกือบ 1 ปี
1 ปีแล้วนะคะ
1 ปี ถ้าครบเดือนนี้ก็1 ปีพอดีค่ะ
จ้า ครบเดือนเมษาก็1 ปีแล้วนะคะ ก็คุณยายก็เปิดช่องอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะช่องถุงเงินบุญมีค่ะ ขอฝากด้วยนะคะ
จ้า
กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องถุงเงินบุญมี แล้วก็เบอร์โทร 0874540548
ค่ะ ถ้าแม่แม่ FC ท่านไหนนะคะ ต้องการที่จะติดต่อมาหาคุณยายนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ เบอร์
0874540548
087 454 0548 นะคะ
ชื่อยายตุ้มตาสารค่ะ
ชื่อยายจุ้ม เอ้ยยายตุ้ม
ยายตุ้มตาสาร
ยายตุ้มกับตาสารนะคะ ก็อยู่กันแค่2เชือกนะคะ น้องน่ารักมากเลย <laughs> ก็มีช่องนะคะ ช่องก็ชื่อถุงเงินบุญมีนะคะ วันนี้น้องกวางพูดขัด <laughs> ขัดมากเลยนะคะ <laughs> ก็ต้องขออภัยแม่ FC ด้วยนะคะ อยู่ติดทะเลเลยนะคะ อยู่ตรงนี้ มองตรงไปตรงนั้นก็ทะเลเลยนะคะ คุณแม่บุญมี กับคุณแม่ถุงเงิน อันนี้ก็เป็นคุณยายก็เป็นเจ้าของนะคะ อยู่กับคุณตานะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปรอติดตามชมกันที่บ้านเลยนะคะ เดี๋ยวไปถ่ายพี่นาตยากับแม่วาสนาให้แม่แม่ FC ดูด้วยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ตอนนี้ยอด sub ก็คุณยายคะ ตอนนี้ยอด sub ถึงเท่าไหร่แล้วคะ ผู้ติดตาม
ผู้ติดตาม180 คนนะคะ
180
100
186 คนค่ะ ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามแค่186 คนนะคะ ก็ฝากแม่แม่ FC ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ช่วงเย็นครับ พาพี่นาตยามากินกิ่งไม้นะครับ คุณพ่อก็ ไม่ได้ไปทำงานแล้วครับ ต้อง เดี๋ยวจะดูแลสองสาวก่อนนะครับ สักพักหนึ่งครับ ให้คุณแม่หายดีก่อนนะครับ จะได้หางานใหม่ทำนะครับ นี่ครับ พาสองสาวมาออกกำลังกายเช่นเคยครับ จะพาคลายเครียดทุกวันนะครับ ชมน้องกวาง นี่ก็กวาง นุ่นก็กวางครับ กวางกับกวาง กวางพาสองสาวมากินหญ้าใบไม้ พี่นาตยาขยับมาลูกพี่นาตยา กวางมากับช้างครับ วันนี้กวางมากับช้างนะครับ <laughs> กวางมากับช้างครับ
ค่ะ
น้องกวางรักช้างมากครับ
ถ้าไอไม่กินถ้าไอไม่กินต้นไฟ พาสาวๆมากินต้นข่อยนะคะ
นี่ก็กวางครับ นี่ก็กวางเหมือนกันครับ
เหมือนกันไหมคะแม่ FC กวางกับกวางเหมือนกันไหมวะ
นี่ก็กวางนี่ก็กวางครับ บรรยากาศก็พระอาทิตย์จะตกดินแล้วครับ ที่พัทยาครับ พาสองสาวมาคลายเครียดนะครับ เดินบ่อยๆครับ จะได้ เลือดลมเดินดีๆนะครับ จะได้สุขภาพดีครับ
ไม่ได้ไปใช้ มองเช้า
นี่ก็กวางอีกตัวหนึ่งครับ
ไม่เสีย หลง
นี่พี่หลงครับ พี่หลง
ดูให้จับด้วย
นี่พี่หลงครับ
ฮัลโหลโอ้ยว้าววันเนี้ย
แม่วาดบุกอีกแล้วครับ แม่วาดบุกอีกแล้วพี่กวาง
แต่ว่า
จะดึงลงมาเด้อลูกนาตยาเอ้ย ทานกิ่งไม้อิ่มแล้วครับ ก็มาดื่มน้ำต่อนะครับ เย็นๆกันต่อครับ นี่ก็จะเป็นที่ทำงานของแม่วาสนาแล้วก็พี่นาตยานะครับ พอลูกจะดึงไปแรงลูกนาตยาเอ้ย ตัวใหญ่กินหลายครับพี่น้องครับ ก็กินน้ำวันหนึ่งก็ประมาณ200 ลิตรนะครับ ถ้าอากาศร้อนๆนะครับ
ระหว่างไปใส่
บรรยากาศยามแลงครับ เดินหากินอาหาร สวัสดีสุภูสุขคนนะครับเด้อพี่จ๋าแม่จ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋านะครับ FC ทุกท่านนะครับ เข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอมีแต่ความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ
ยายมานี่เนาะ
สุขภาพแข็งแรงคือสร้างนะครับ
ยายพี่ตังแล้ว ตังเอา ถอย ไปไป
มากับน้องกวางครับควรหญิงที่อายุน้อยที่สุดในประเทศไทยนะครับ17 ปี กับ กี่เดือนลูก
ถอยพี่นาตยา
พี่นาตยาจะไปหากวางนะครับที่นี้กวางเยอะนะครับตรงนี้นะครับกวางเยอะ ตรงนี้ก็จะเป็นกรงเสือครับของพี่สโนนะครับ ไม่ว่าถอยลูก ถอยเร็ว แม่วาดนะครับ แม่วาสนาแม่วาสนานี่ก็มี18เล็บคือกันนะครับพี่น้องครับ ก็มี18เล็บเหมือนกันนะครับข้างหน้าข้างละ5เล็บครับดูเล็บช้างครับ นี่ครับก็สุขภาพดีนะครับแม่วาสนาครับพี่นาตยาก็สุขภาพดีพี่นาตยาถอยลูก ถอยเร็ว กดด้วยนะครับ หยุดหยุดหยุดพี่นาตยาหยุด
เอา พี่นาตยามาพี่เนาะ มาเด้อมาเด้อเอาอย่างรถเด้อ
สดชื่นครับสดชื่นครับ นาตยาถามแม่วาสนาฮ้อนบ่ฮ้อนบ่ <laughs> ฮ้อนบ่แม่วาดฮ้อนบ่ แม่ว่าโอ้ยฮ้อนคือกันฮ้อนคือกัน <laughs> นาตยาครับนาตยา มาพร้อม เขาเอื้อนอะไรครับเนี่ยเขาเรียกอะไรครับพี่นาตยาเขาเรียกอะไรครับ น่าจะเป็น ของคู่ใจพี่นาตยานะครับของโปรดของโปรดนะครับ น้ำคลายร้อนให้นะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องนาตยาแม่วาสนาแฟมิลี่กับน้องกวางด้วยครับ วันนี้ก็คุณพ่อก็มาถ่ายให้แม่ๆชมนะครับ ให้คุณแม่พักผ่อนนะครับคุณแม่ควานพักผ่อนหน่อยครับ
ไปเลยถอยถอย
เลี้ยงสองสาวมาหลายเดือนแล้วครับ ก็ไม่ค่อยได้ปล่อยครับจะได้ปล่อยเฉพาะเวลาคุณพ่อเลิกงานนะครับก็ปล่อยไม่นานครับ ทีนี้คุณพ่อก็ต้องปล่อยบ่อยครับเพราะว่าให้เขา ได้เดินออกกำลังกายนะครับไม่เครียดนะครับ เบิ่งถ่ายลำลามพี่น้องครับถ่ายลำลามมางามเนาะเพิ่นโอ้ย นี่นะครับพี่น้องครับสร้างสัตว์ใหญ่สัตว์โตครับคู่บ้านคู่เมืองไทยมาตั้งแต่อดีตกาลนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมครับที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับสำหรับช้างนะครับ อาบน้ำเสร็จแล้วครับ โอ้ เป็นตาแสบเนาะ ชื่นใจครับเย็นชื่นใจครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ ต้องขอบคุณ พ่อจ๋าแม่จ๋านะครับ FC ทุกท่านนะครับ ที่ นะครับคอยดูแลน้องนาตยา อยู่ตลอดนะครับแม่วาสนาด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ช้างของเราเลยได้อ้วนท้วนสมบูรณ์อย่างนี้นะครับ ตัวใหญ่กินเยอะครับพี่น้อง อิ่มมากครับวันนี้คุณพ่อปล่อยประมาณเกือบ2 ชั่วโมงแล้วนะครับ มากับน้องกวางครับ
เข้ามาเดินเล่นนะคะ
วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ พ่อจ๋าแม่จ๋า FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับน้องกวางพี่ไม่ว่าทำอะไรอะลูก
แต่ว่า
ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะครับ
ป้า
1ไลค์1แชร์ก็1กำลังใจนะครับขอบคุณพี่ๆแม่ๆนะครับพ่อๆ
ป้าป้า
FC ทุกท่านมากนะครับขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับ มาพี่นาตยาปะ
ป้า ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอ ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ1ไลค์1แชร์นะคะ คือ1กำลังใจของพวกเรานะคะ ครอบครัวน้องนาตยาวาสนานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ